สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพร้อมกับความหมานค่ะพี่น้อง
มาหมองเก่านี่แหละ
บาทแรกเลย
เดี๋ยวก็ต้องได้ล่าง
หาปลาคือเก่าค่ะ มีปลาเราก็หาปลา
ตักน้ำมันนี่
สวัสดีค่ะตาทองมื้อนี้สมาชิกมาสี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ส่วน
สวัสดี
เดี๋ยวล่าง
มากับยายจาเมกาผ้ามวลค่ะ ทีมงานยายจาเมกาผ้ามวลมื้อนี้มานำกันเนาะค่ะ มากับคุณยาย
หยกมันเลยมัน หยาดมันหลุด หลายคลิปตื้นๆใต้มันหลาย
มา หมานๆเลยค่ะพี่น้องนี่
รอบแรกมันอยู่
ไปเอา หาน้ำกันกับเก็บน้ำกันมื้อนี้มีหมูเก็บละพี่น้องหมู่บ้านบาวสวีทเก็บคนเดียวจนวิน
เมื่อย
<laughs>
ป้าด เชื่อเลย ว่าแตกดิยุ
ต้องวานไปตั้งปีจังมันเสีย
งานหนา
เอา หมู่บ้านมาลงบาทแหลกมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ก็มองนั่นมองเดิน ดินในมือเลยว่ะ
รุ่นมึงพี่น้องรุ่นมึง
โอ้ย
แต่มันโล
ถือว่า
ไปขีดตบ
คนหนึ่งไรคนหนึ่งวานค่ะ มาสองคนก็ได้จังสี่ละค่ะ ใครแน่อยู่มาสี่ คนหนึ่งง่อยพัง <laughs> หมานบ่หมานกะ เล่มไปเรื่อยๆแหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็คอยได้ไปเองเนาะค่ะ
ยังพันถึงมองว่า
ไล่วานไปเรื่อยๆยังบ่ทันถือมองเนาะค่ะ
ใหญ่มองเด้อพี่น้อง
ใหญ่มองใหญ่มองมองหมู่บ้านเอาเมิดละเอาหลายมือโพด เล่มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเพราะว่า มึงนึงถือใหม่เนาะค่ะได้ 2-3 โตกับหอยค่ะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ
อุ้ยหน่วยหอยจูบจ้ะ
โอ้ยหน่วยหอยจูบเครื่องใหญ่คืออ้วนแท้ หายหันดากมาเบิ่งโอ้ย หอยจูบหรือว่าหอยขมเด้อค่ะ อ๋อพี่น้องบางนี้ได้ปลาเข็งแม่ใหญ่ค่ะนี่
นี่ โอ้
ให้เบิ่งปลาหมอ
ว่าแต่ปลาซีพี
รอบนี้มานค่ะ
เย็บ
นี่เฮ้ย
มา
อุ้ยเต็มเลย
เฮ้ยจังสี่จังว่าเขาเอื้อนว่าปลา
นี่
แมน
ว่าแล้วมันต้องมาน
อู้ตัวนี้สิออก เงี้ยก็ขาด อู้นี่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
อู
แล่นลงไปบ่ได้
้ย
เจขึ้นมาจะได้เห็น
ตาทอง
สุดยอดเลย
ทองมาเก็บในขี้ต้มเด้อตาทอง
นี่มาไล่เก็บข้างหน้า
เก็บข้างล่าง ออกมาอย่างมันออก
สิรุดออกบ่
เห็นบ่ออกมา
สุเทือมันรุดออก
อู้ยเดี๋ยวล่าง
ล่างล่าง ไห
นี่
โอ้นี่
อุ้ยพี่ตาทอง ดิ้นอยู่พี่มาพี่มันโลมตรงนี้
เอ้ย
พี่
อันก็บ่ยากเนาะ
นี่พี่น้องหมานมากเลย
มาแล้ว
เอา มา
หน่อยใหญ่เอาเมด
จังไดเราก็ต้องหมานแหละมื้อนี้
แมนโอ้
ตีออกเฮ้ยตีออก
เป็นหยังจ้ะ
ป้าพี่น้อง
ป้ามันหลุด
ก็เอาแหมา
เก็บเก็บเก็บ
มาเก็บมาเก็บด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้ยหลายหลายหลายพี่น้องหลายหลายเก็บมันอีกแล้วจ้า กูออก นี่ ค่ะในที่สุด
ในที่สุดก็มัน
นี่อาจิโตบออันนี้ตรงปะไดพี่น้อง
ทั้งปลาทั้งหอย เดี๋ยวก็พ่อโตตรง
แมน
เราต้องย่างไปเรื่อยๆ
ตรงบ่ใครบวก หรือว่านี่อุ้ยตัวป่า
เอานี่หอยก็ใส่หอยต่างหาก
สาวออกใส่ดิละ
นี่น้อง ป่าแนวนี้ไปเป็นผง
นะ
แมน ถือก็ถือเป็นผง เนี่ยน้ำกลนกันปัดรถไฟแล้ว
นะ
ต่อประบ้วน
เลือด
โอ้ยอุ้ยหลุดศอกนั่น บ้านนี้ก็แห้ง
รุดกันยังอันนี้อยู่
นั่นวานลงไปล่ะ
ยังแตกดีอยู่
เป็นนักแสบอยู่แบบ เข้าบ่แตก
นะ <laughs> ตาทองมาบ่แตกเถอะ คันรุดศอก
มาลุ่นมาเบิงมาลุ่นเบิงบาทนี่
โอ้เต็มอีกแล้วนะ เต็มอีกแล้วนะเธอ เย่ โอ้ย
แกขึ้นมาแกขึ้นมาแล้วก็
เต็มอีกแล้วพี่น้องเต็มอีกแล้ว
แกไปตัวไหน
สุดยอดแห่งความหมานอีกแล้วค่ะหาปลา สุดๆมาเลยตาทอง บอกแล้วว่าจังได้เฮากะต้องหมาน
ในหลุมไปเตาขุนก่อน แต่มันสิรุดออก
หมานหอดบอกหอยเต็มอันนี้แห
โอ้ยแต่บางห้อยกับครูนี่ ผมไปหลากก่อน
<laughs> หอยก็เอาไปจีก้อยก็ได้ปิ้งก็ได้ ฝั่งพังทางผีหอยหลายเนาะ นี่โตขาวโตใหญ่โตงามอีกพี่น้อง
ตัวใหญ่อยู่ต้น นี่
นี่
ตัวงามตัวใหญ่อยู่
หมานอีกแล้วหมานอีกแล้วให้เบิ่งเอาใกล้ๆสิ นี่ให้ส่องความหมานค่ะ
นี่
อุ้ยมืด
เทิงหอย
ขอโทษด้วยค่ะวังนึงมันมืด
ไป
หมุนมาก่อน
มื้อนี้ก็เลยสวดมานำพี่น้อง
จะได้ก็เป็นกำลังใจในเด้อจ้าเด้อ
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจกำลังกาย
เอ้ย
สิได้เฮ็ดต่อไปครับ
จ้าจะได้มีแห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ
แมน เอาแต่ทอดฟังนั่น หอยก็ได้
หอยก็ได้เยอะนะคะ หอยก็ได้ปลาก็ได้
เอาทุกอย่างที่กินได้เด้อจ้าเด้อ
แม่นแล้ว
บ่แต่กี่ต้ม
บ่ได้กิน
<laughs> กี่ต้มก็ต้องล้างไว้ให้เพื่อนขึ้น
แม่น
<laughs> มาหลายคนก็มีหมูป่าหมูว่าวค่ะกะสิบ่เงียบบ่เหงาแน่เนาะพี่น้อง
เอาต้มมาได้ดอก
มือแห้งเลย มือแห้งเลยกันมาหาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยหมานบ่อ้าว กระพอดได้ลุ่นอยู่ค่ะพี่น้อง
ไอ้ เลยรุ่นจักโต
นี่ข้างนี่ สีหาโต้ก็เอา ไปสะจุ่มเด้อ สมังสมังว่าแม่นสะจุ่มเด้ อ้าวบัดนี้ตาทองสิโซโล่ค่ะพี่น้อง ปลาสวีทผักกะข้าว
ไร
เหือเด้ นั่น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 
ว้า
<laughs> เร็วเร็ว
โอ้ย
ตาทองว่าคืออยู่คนละฝากกันค่ะนี่ ขี้ต้มล้มลมได้พี่น้องนี่
จะได้แห้งพี่น้องฮะ
เป็นจะได้พี่น้อง
ก็จะได้เท่า
<laughs> บอกหอยหลายโพด เดี๋ยวทั้งหอยจูบเดี๋ยวทั้งป่าค่ะพี่น้อง หอยจูบก็มีหอยเชอรี่ก็มี
นี่ตัวนี้มันเน่า
อันนี้ก็เน่า โอ้ยอันนี้ก็เน่า
เมื่อแก่ๆเป็นเน่า
<laughs> แดดบดค่ะพี่น้องบรรยากาศดีอยู่
ตั้งแต่ใหม่ไม่หลาย
บาสุวีว่ารอบนี้สามสาว่าสั่น รอบหน้าอีหยัง
หมอบน้ำหมอล
รอบนี้สามสารอบหน้าสิเป็นอีหยัง
ำ
<laughs>
โอ้ยก็ใหม่ครับ
ถือใหม่ซะหลายกว่า เฮ้ย ย่างหมานอีกแล้วพี่น้องย่างหมาน
มาเนี่ยยุ่น
ไหนสิ วาด
อุ้ยหล่น
นี่ หมานอีกแล้วยกลุกสูงหลายกับป้าลน <laughs>
เอา หลายกับพี่น้อง่
นี
เลยเนี่ยอยู่
ทั้งหอยทั้งปลา ทั้งผีเศษกะสิหลายแน่เนาะค่ะมันมีหอยมีไหมมีหยังไหมคะ
มันมาใกล้ถึงแล้วเนาะ
มาทางนี้กะสิหกแน่ยางมาเขามาทางไก่
หกแน่ก็เอาเนี่ย
อุ้ยติด
ปลาซิวห้าว
ปลาซิวห้าว
ยังล่ะดิ้นเป็นผู้
จะตื่นแล้วเถอะวะ
ปลาตัวนี้ตัวไหน
นี่นี่
โอ้เดี๋ยวตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่
นี่
อุ้ยปลาขาวใหญ่
ปลาขาวใหญ่
อุ้ย
จะจริงจริง
อุ้ย
จะจริงจริงเฮ้ย
อุ้ย เย็บ
เดี๋ยว
นี่
แมนแมนแมน
หมานโตใหญ่หมานโตใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยจะนี่
เนี่ย
อุ้ย
ไม่ออกกันติ
บ่
บอล่าง
นั่นนั่นปลาขะแยง
ไปล่าง นี่ตัวใหญ่ถือกว่าหลายเติบ โอ
ว้า
้
ว
นี่พี่น้อง
สุดยอดครับ
จะจริงๆจะจริงๆ
นี่ตัวใหญ่แนมของนี้
นี่
โอ้ตรงลง
เฮ้ยครู อุ้ยมันมีครูหนึ่งผุนเด้อเด้อ
เอา กับว่าตัวใหญ่ป่ะ
โอ้โห
นี่ได้จังสีนะ
ตาย
บาทละหลายๆเถื่อเนาะ
มันได้บาทใหญ่ๆทั้งสี่โอ้
อุ้ย
ตัวใหญ่
ปลาขะแยง
ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ใหญ่อยู่
ตัวใหญ่คูหนึ่ง
นี่เอามือเท้า
นี่อุ้ย
นี่เนี่ยออกคูเลย
อวบๆบาสวีดออ่กมา
นี
นี่แน่
คู่หนึ่งพี่น้อง
คูงามๆ
นี่งาม
เอาเลยค่ะหมานแล้ว
มาแล้วขอยืมในเรื่องของกัด
<laughs> มีของกัดละพี่น้อง <laughs> ยืมบ่โดนดอกแป๊บเดียว รู้สึกว่าสิตัวใหญ่อีกแล้วพี่น้องบาสวีทฮึอยู่
น่ะ
ใหม่โอ้ย ถ้าเจอใหม่นี่กะ ใจบ่ดีเลยค่ะ
โอ้ย
ค้างไว้มันดีดไหม
มาฟังเสียง
มาละวะ ฟังเสียง เห็นหลายติ ไหเขาคือบดีด
ดิ
โอ้ดีดล่ะ
มันค่าใหม่ยังวะน่ะนั่น
อุ้ยนี่นี่นี่ อู้พอ อู้นั่นนั่นนั่นเผาเอ้า
นั่น
นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ยายเอาครูมา พี่
เดี๋ยวล่าง
เดี๋ยวล้างก่อนโอ้ข่าใหม่พี่น้องขับบ่ข่าใหม่นะจ๊ะ
ได้หลายกว่านี้
ได้อยู่งามตัวมอง
โตมันงามเนาะ โตจะสีไปเนี่ย
นี่ งาม
ถ่ายชื่อกะ
นะไปเรื่อย
ถ่ายยัง
ยัง
ๆยัง
เพราะว่า
ขายในคุก็ได้ดอก
<laughs> คิดอยู่ <laughs> นี่เริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง
อุ้ยแต่หอดปลาคอ
ไก่กินไปแล้วแล้วแรงแล้วง่ายแล้วหีลายขาบ
นี่ปลาคอใหญ่น่ เอ้ย
โอ้นี่ปลาคอยายมาก เพื่อน
นี่
นี่
เจ๋วเย็ดเย็ด
งัดทักงัด
คุณบ่ได้ทำ ไผ่ขี้ต้ม
เยี่ยมหัวไปยังวะ
แน่ ตัวย่างมาได้อยู่หน้า
<laughs>
วนไปมามันก็ดีดี
เออ
หยุดวะ
หาปลาค่ะพี่น้อง จังได้กะหมานจังได้กะได้
ละอือละอือ
ละอื้อละอื้ออยู่ว่าติ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เป็นยัง
เห็นป่า
มันออก
อุ้ยนี่มันนี่ข้างนี่ก็มี
นี่
อู้โจจุย
โอ้ย
อุ้ยเสียงเพิ่น
โอ้ยคือดอกใหม่เนาะ
งามงาม
โอ้ยมันอยู่ทางในตก
โอ้ยตัวใหญ่ออก จวดออกเลยเนาะ
เออ
โอ้ย
เนาะ
บ่ลงได้ บ่จอด
ต้องเอาไปล้างก่อน โอ้หมานเติบอยู่พี่น้องตัวใหญ่ยังอยู่อยู่
เนี่ยขึ้นมา
ตัวนี้มัน
ดีดอก
โอ้ได้หลายได้ยายเห็นบ่
ปาดถือคือเก่า
เออ
มันบ่ได้ไปไสได้ล่ะป่า
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
มันขึ้นข้างหลังพี่น้อง
โอ้ย
ยังอ่ะ
นี่ไหม
หลายนะ
แม่
อุ้ย
มันพี่น้องมันน้อย เห็นบ่
บ่เข้ามันบ่จุกัน อุ่นกินต้มหลายโพดนี่หอย
ปาดบ่าวสวีท สุดๆอีกแล้วได้ฟ้อนได้เต้นอีกแล้วค่ะไห
นี่
อุ้ยหอยกับพ่อหอยป่ากับพ่อป่านี่แน่
หอยจูบหอยจูบเออ
เออ
เออ
ปาดปาดปาดนี่
อย่าไม่อย่าใจไปกราบพวกเห็นป้าพี่น้อง
นี่
นี่
นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ตัวนี้ป้าหยังล่ะป้าใหม่
เออป้าใหม่
ป้าหยังบุญ
ถึง
ทั้งหอยทั้งปลาเลยนี่เห็นบ่ตาทองเก็บมาน้ำ
มึงดึงขึ้นอย่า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 จะไปกล้าดีนี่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 เอ้ย
มามามา
สุเภา
มาเด้อมาเด้ออันนี้สาวเจยลูกวิทย์ลูกเจยมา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 เก็บในกันเด้อ
อยู่แต่ซุ่มบางหอย
ซุ่มป่าก็อยู่แต่ซุ่มป่า
เจ้าเจ้าเจ้า
เพิ่นแกะมาตอมกันไหมคะ
โอ้ย
อุ้ยอลังการแห่งพี่น้องอลังการมาก
ปักกระเดิด
แน่โอ้ย
กับปากกระเดิดมา
ตาทองเกือบแลนเออตาทองแล้วสีแลนเว้ย
โย่
หยอกกะหยอกโพดเออก็เอิ้นว่าปลาสะเดิดกะสะเดิดคักตาทองเกือบวิ่งเนาะ
แลนหันว่ะ
อุ้ยอุ้ย
นี่
อีกแล้ว
กินดีเลย
ปอดแปดปอดแปดอีกแล้ว
จักสิตัวหน่อยตัวใหญ่แล้วพี่น้องจักสิตัวหน่อย
เอาขึ้นไปปีเลยเนาะ
โอ้ย
สองโต้คู่เลย
ตัวบอกไงหนึ่ง
จะได้จะหูดีด
เดี๋ยว
จะหูขามไปเลย
ฝากไว้ก่อนเถอะ โอลีน
ดูมันหน่อย ดูได้หน่อยมันหลอด
น่า
ดีบ่
อุ้ยถือหลายเติบ
คือเก่า
ได้มากก็มานั่งเก็บอีกคือเก่าแหละค่ะพี่น้อง หว่านเก็บหว่านเก็บอยู่จังซี่ล่ะค่ะ
นี่ถือคือเก่า
ปลาสลิด
หากินหมานเนาะ
มันเนาะ ซื้อหยังล่ะ ต่ำอยู่มัน
แกมาบาดใดก็ติดอยู่พี่น้องหักแต่ว่าใหม่ก็มี ติดน้อยติดหลายค่ะ เรื่อยๆ
คอยเล่นไปสั่นแล้ว
บ้านจำบาทหมู่บ้านจักหลอบอยู่ บาทหมู่บ้านนี่คักกิหลีค่ะพี่น้อง
ช่วยมา
วันนี้สิลองหว่านเปื้อพังมึงค่ะพี่น้องโปกแกเปื้อพัง หว่านเปื้อพังค่ะ สิคือบอเนาะค่ะ อุ้ยพี่น้องเต้นต่ำโตบักไงเลยสิอยู่บอ
ใช่ออกหมดเลยกิน
ส่งสิคืออยู่ค่ะ
กินโคโค่ หมดเลยพี่น้อง คือมันหมดเลย
เฮ้ย ให้แม่นมานกับมานล่ะ
อืม
เอาเปื้อ
อ้าวขึ้นเลย
ว่าสิได้แต่ขี้ตก
ฮือคือฮือแห้งแท้ฮือก็ฮือโพดฮือจะเสดิดเบิด ฮือจนหมอหนึ่งกะสิแลนล่ะ
ไม่หยัง
ปาดพี่น้อง
ป้ากระเดิด
เออ อีพอ นี่
มา
หูสีแกแต่ด้นๆ ปาด นี่นี่นี่ตัวใหญ่ก็มี
พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย
โอ้ย
เอาก็วิ่งไปตักน้ำอีกบ่
บ่กะวิ่งก็อยู่ใกล้โพด
แกไปเลยแกขึ้นไปโค
มันโจมบ่ได้
สิ
เพราะว่า
ต้องหาที่ขึ้นไปตึ้ง
กระสันมันสิเฮีย
เก็บมันที่ก้นเก็บมันที่ก้น
อีบอย่า
นี่
อีบ อีบพี่น้องนี่ให้เบิ่งขาวๆในต้มเดี๋ยว อุ้ยออกกระพอ้ง
โอ ยหลังสิ
ล่างซื่อๆกะออก
ออกร่ำโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ออกฟอง
ออกกระซัง
โอ้
ปาด
ย นี่นี่
ทั้งหอยทั้งปลาค่ะ
นี่
นี่ขนาดล่างบ่ทันดีเลยนี่
ไป
ไหน หันมาชิหันมาข้างเราชิ
เขาหน่อยเขาเอาเขาเหลือ
นี่พี่น้องมัน
เนาะไอ้มอน เขาเหลือเขา
หลายเลยค่ะพี่น้องรอบนี้หลาย ทั้งหอยทั้งปลาค่ะ หอยเชอรี่เขาก็จะเหลือตัวน้อยใหญ่ๆมันเนาะค่ะก็หอยจูบ ไก่เก็บ เจ้าก็ในกาเป็นโฟร์แมนด้วยค่ะมัน
โอ้แม่นอย่างเอาขี้ต้ม
ยานเปื่อนจ้า
เวียงแหใส่หุ่นแล่นไป
ยานเปื่อนจ้า
ว่าแต่เป็นหยัง โอ้ย
มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง
โตล่างนี่
มีแต่ทองเลยเอามาก็ต้องงามๆ
ใหญ่ๆงามๆเลยค่ะนี่รอบนี้
ว่างก่อน
รอบแน่กะหลายรอบแน่กะมันแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ
นี่พี่น้อง
รอบนี้กะหลายอยู่
อยู่ว่าเด็กเนี่ย
อุ้ย ขี้จิก ไข่จิกไง
ซึ่งนี่ก็
หอย
ไว้จะเสียได้อยู่
ขี้จิกไง ทางสังขาเพิ่นผัดกินเขียอีจิกเด้อบัดนี้พี่น้องสิบอก
หมูหอม
อันบ้านสาวกนิกาบ่กินเขียอีจิกสังขาผัดมาเขียอีจิกว่ามันแสบเพิ่นว่า
เดี๋ยว หน้าบ่กินแล้วบัด
เขียอีโมบ่กิน
อุ้ย
โอ้กะแปลกประหลาดคือกัน บอกสุวิทย์ว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่อีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย ใหญ่ทั้งป่าใหญ่ทั้งใหม่เลยเนาะ ไห้ ใหม่กะตีไว้ป้าก็เห็น
โอ้ย นี่
โอ้ยตัวงามค่ะนี่
ตัวงามมองนี้ป่า
นี่ เนี่ยผัดมาง่ายผัดง่ายทางบ่มีปลา
มา นี่
ที่ต้มมันบัง โอ้
ตัวใหญ่ ว่าแต่สิบ่อยู่นี่
นี่เพื่อสิได้ตัวใหญ่เนาะ
สองพี่
ดินอยู่นี่ เห็นอยู่นี่ดินบังขี้ตุ่มอยู่
นี่
สุดยอดค่ะ มันๆคือเก่าแหละพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปสรุปป่ากันตอนถ่ายเอ้ย
นี่
ไอ้เอา
เดี๋ยวก็ต้องได้แล้ว
ขัดได้รุ่นแต่จังสีของพี่น้องนี่ คือสิเอ้ยสุดยอดเลยค่ะ นี่ ปลาของเราค่ะพี่น้องบางสุวิทย์จะเอาใส่ไก่ใส่ถังก่อน
เอาเสียเด้อบัด
เรือ
โอ้ ตัวงามอยู่นี่เดี๋ยว
มีตัวงามๆใหญ่ๆเลยอุ้ย
โอ้ยใหญ่
นี่
ใส่ถังของเรา เต็มถังนี้เรากลับบ้านได้
<laughs>
โอ้หมานอยู่ค่ะมื้อนี้หมานตัวใหญ่แน่เนาะ ตัวใหญ่ตัวอ้วนเมื่อวานก็ตัวงาม
แม่น เอ๊ะนั่น
นี่ตัวงามๆเฮ้ยไม่ยังนะ
เอ๊ะนี่ปลาหมอ
ตาขี้เรือแห้งก็มีพี่น้องโอ้ย ตายสักมาไปเมื่อ
โอ้ยน้ำมันแห้ง น้ำมันแห้งวานบ่ได้พี่น้องโอ้ย
โอ้ย
เอา
ค่ะพี่น้อง
เงียบ
สรุปปลาของเราวันนี้นี่ ไห
ป้ามันเต้นนะ ป้าเต้นเด้อโอ้เต้นตะพากะติก
เปิดเบิ้งหมานบ่ หมานคือเก่าค่ะนี่ห
นี่
งามๆเลย
มานเหมือนเดิมได้ปลาคอสองตัวบนมือนี่ ได้ฮอดปลาได้ฮอดหอยเนาะค่ะแต่มื้อนี้อาจสิบ่เต็มซ้ำหมู่บ้านเนาะค่ะเพราะว่า
หอย หอยจูหนึ่งพี่น้อง หอยจูมีแต่
ปลาก็คือจังเมดไปแน่แหละค่ะพี่น้อง
ตัวน้อยงาม
เนี่ยมันตัวหน่อย
มันตัวหน่อยแน่
กำลังแสบเลยตัวซ้ำนี่
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวกนิกากบาสุวินน้ำแน่ด้วยค่ะทางช่องกนิกาชาแนลค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> กลับบ้านเฮา